มาจ้าเสร็จแล้วเสื้อแฟนเขาต้องมาแล้วเสื้ออะไร
ใครนี่ ครับเดือน
บำรุงราษฎร์ครับ เปียโนอยู่เนี่ย อาจารย์นะ ให้อาจารย์ แอนดี้
ขออนุญาตอย่าเอาภาพขึ้น
ผ่านเข้าผม ต้องคุยกับร้อยเวรก่อนนะครับ
แค่นักข่าวจะถ่ายรูปในหลวง
ถือ เอาแบงค์เราเห็นหน้าในหลวงเลย เนี่ย แบงค์ร้อน เนี่ย ปิวมาเนี่ย